ผมว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น เป็นได้เพียงแค่นามธรรม และนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นกลับยิ่งใหญ่ จนสามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแรงที่จะขับเคลื่อนร่างกายและจิตใจ จิตวิญญาณ ให้ก้าวไปสู่จุดหมายสูงสุดที่เราหวังใจไว้ และแขกรับเชิญของผมในวันนี้ คือสาวสวยร่างเล็ก แต่ร่างกายและจิตใจของเธอกลับเข้มแข็งกว่าผู้ชายหลายๆคนที่ผมเคยเจอมา
คือมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะเขาเห็นอุ้มในใน Facebook แล้วซึ่งอุ้มก่อนหน้านี้อุ้มเป็นแดนเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็
อืมอืม
อุ้มอ่าเต้น pole dance ด้วยคือแบบชอบ
อ๋อ
pole dance อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เล่น pole dance ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบมีกล้ามมากขึ้น
อืมอืม
จากมากกว่าการเต้นอะไรเงี้ยแต่พี่คนหนึ่งที่รู้จักกันเขาก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยอุ้มกล้ามสวยอะลองลองแบบลองมา
อืม
train ไหมแล้วก็ลองแข่งดูไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่เขาถามอุ้มก็แบบตกลงเลยไม่คิดเลยเพราะเพื่อนแบบหลายคนถามว่าเอ้ยทำไมแบบ
อืม
ไม่กลัวเหรอแบบไปเล่นแล้วเหมือนแบบว่าร่างกายหุ่นจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไม่มีงานอะไรเงี้ยก็ไม่กลัวนะก็เลยลองแบบตัดสินใจแล้วก็ไป
เออ เออ
train กับพี่เขามีเวลาก่อนอ่าแมตช์แรกที่แข่งนะคะก็มีเวลาเตรียมตัวแค่แบบประมาณเดือนเดียว
อืม
แล้วก็ลงแข่งเลยแมตช์แรกของของประเทศไทยชื่อชื่อลาดฟอร์ด
ลาฟอร์ด
ก็เป็นแข่งรุ่น Angel Model ก็คือเหมือนเป็นผู้หญิงเป็นนางแบบที่มีกล้ามสวย
อืม
ค่ะก็แมตช์แรกก็ได้ที่สาม
อ๋อโอ้ยครั้งแรกก็เลยได้ได้ได้ที่สามแล้วเหรอ
ใช่ครั้งแรกเลย ค่ะ
โอเคต้องบอกก่อนก่อนที่จะมาทำนี้เป็นแดนเซอร์มาก่อน
ใช่ค่ะ
งั้น ขอถามย้อนไปแล้วกันอ่าเริ่มเป็นแดนเซอร์ได้ไง
คือชีวิตอุ้มมันจะแบบงงๆ
เออ
<laughs> ชอบมีจุดเริ่มแล้วที่แบบคือตัวเองก็ไม่ได้เรียนเต้นด้วยนะคะไม่ได้เรียนเต้นจบก็จบเอกอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ที่ที่
อ่าอ่าเออ อืม
ที่เป็นแดนเซอร์เพราะว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่ที่ผับแห่งหนึ่งแล้วก็แบบมีครูสอนเต้นเห็นเราแบบเหมือนเต้นอยู่อะไรเงี้ยกำลังแบบปาร์ตี้อยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออ อ๋อตอนนี้อยู่ไปเที่ยวก่อน
ใช่แล้วครูสอนเต้นก็เลยเดินมาแบบว่าเฮ้ย
ใช่ไหม
you ลองไปเรียนเต้นไหมแล้วก็เดี๋ยวแบบหางานให้อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรก็เราไปเรียนไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยแล้วครั้งแรกที่ไปยืนมองแบบแดนเซอร์เต้นแล้วแบบอุ้ยอยากทำได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ
ก็ตอนนั้นที่เริ่มอายุยี่สิบนะที่เริ่มเริ่มอืม
เหรอกำลังเที่ยวเลย
กำลังแบบอะไรเงี้ยพอไปเรียนเต้นเสร็จครูเขาก็เห็นมีแววก็เลยเหมือนแบบว่าหางานให้หลังจากนั้นก็กลายเป็นแดนเซอร์โดยที่ไม่รู้ตัวเลย
<laughs> โอ้แล้วก็งานก็เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้จักกับพวกพลอยพวกแล้วก็ได้เป็นทีมกันได้ยังไงอ่ะ
พี่พลอยเนี่ยก็อืมเจอที่งานอะค่ะเจอที่งานแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ารู้จัก <laughs> ก็คือพี่พลอยเรียกไป cast ของของ thaitanium อะไรเงี้ยก็เจอพี่พลอย
เออเออ อ่าอ่า เออเออ
แล้วก็เผอิญว่าเผอิญว่า cast ติดก็เลยได้แบบมาร่วมงานกัน
pole dance ในเมืองไทยนี่มันมีน้อยมากเลยนะไปเจอได้ยังไงไปแบ่บเฮ้ยไปเจอที่ไหนไปใครสอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช ก็คือ อุ้มเปิด YouTube ค่ะแล้วเห็นแล้วแบบอุ้ยทำไมเท่จังทำไมแบบสวยจังอะไรเงี้ยก็เลยแบบอุ้ยอยากทำอ่ะอยากทำได้ก็เลยไปลงเรียนเลย
อืม อืมอืม อ๋อ
ไปเรียนไปเรียนก่อนอะไรเงี้ยพอไปเรียนครั้ง เรียนประมาณสองสามเดือนก็ชอบนะแต่หลังจากนั้นก็พักไปประมาณสองประมาณปีหนึ่ง
อ่าฮะ
ตอนนั้นตกบันไดหลังหักก็คือหมอก็เลยห้ามแบบว่าห้ามออกกำลังกายหนักห้ามความจริงหมอห้ามเต้นแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ย เออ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 
ก็เลยพักไปประมาณปีหนึ่งแต่พอหมอห้ามปุ๊บก็เหมือนยิ่งยั่ว
เอ
<laughs> เต้น
อ
pole dance เลยค่ะ
ว้าว เอางี้ก็โอเคอ่ามีคนมาเห็นว่าเฮ้ยเต้นแล้วทำไมไม่ไปเล่นกล้ามเอ้ยไม่ใช่ไม่ไปลอง
ใช่
body body build อยู่ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอ่า แล้วทำไมอะทำไมแบบ ทำไมอยากล่ะทำไม อยากเล่นนะ
ทำไมอยาก
คือความอยากนั้นมาจากไหนอะ
ก็ด้วยด้วยความที่เขามาชวนครั้งแรกก็ตอนแรกไม่คิดอะไรก็ ลองแต่พอประกวดครั้งแรกรู้สึกว่าผลตอบรับมันกลับมาดีมากหลังจากที่เราแบบประกวดครั้งแรกคนเริ่มรู้จักเราเริ่มทักจากที่แบบเป็นแดนเซอร์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ไปไหนก็เริ่มมีคนเฮ้ยนี่นี่อุ้มนี่นาที่เป็นแบบนักประกวดอะไรเงี้ยก็เริ่มเริ่ม
เออเออ
พอแข่งเริ่มแข่งแมตช์แรกก็เริ่มแข่งแมตช์ที่สอง
ครับผมแมตช์แรกก็ได้ที่สามละ
แมตช์ที่สอง ค่ะแมตช์ที่สองก็ได้ที่สอง
โอเค อืม
ที่เอ่อ Muscle and Challenge ที่ที่ซีคอนสแควร์
โอเคนี่คือคือเป็นยังเป็นแบบว่าประมาณโลโก้อยู่แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้น
ใช่ค่ะแล้วแมตช์แมตช์ล่าสุดนี้ก็คือเป็นงานมิสเตอร์ไทยแลนด์เป็น
ลำดับใช่ไหม
แข่งชิมชิงแชมป์ถ้วยพระราชทานพระเทพ
อืมอืมอืม
ค่ะก็คือคนคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเลย
แล้วอันนั้นเป็นไง อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าแมตช์นี้ก็ได้ที่สอง
เหรอที่สอง
<laughs> แอบเสียใจอยู่
เอาแล้วยังไม่ได้เป็นที่สองก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาประเทศไทยเหรอ
<laughs> ก็ต้อง ก็ยังมีหวังอยู่นะเพราะว่า เอ่ออย่างโค้ชเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็เรียกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รอลุ้นอยู่อะค่ะจะอุ้มจะอธิบายให้ฟังนะเพราะกายบางคนแบบฟังแล้วนะเพราะกายจะดูแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าเออใช่ใช่
จริงๆแล้วนะเพราะกายมันจะอ่ากีฬาเนี้มันจะแบ่งเป็นสามสามสาม step ก็คือ step แรกก็คือรุ่น
อือฮึ
model physique ก็คืออุ้ม
โอเคโมเดลฟิสิกส์อืม
model physique ก็คือเหมือนแบบนายแบบนางแบบที่มีกล้ามสวย
ไม่ใช่
แต่ไม่ได้เยอะแต่ก็คือมีกล้ามรุ่นที่สองก็คือ
อ่าอ่า โอเค
athletic ก็คือมากมีกล้ามมากขึ้นกล้ามมัดกล้ามเนื้อมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงกับเพาะกายรุ่นสุดท้ายคือเพาะกาย
อืม โอเค พอกายนี่บลหึมเลยใหญ่โต
อืม ใช่ก็คือแบบบางคนแบบอุ้ยอุ้มไปเพาะกายแต่ไม่ใช่อุ้มคือรุ่น
น้ำหนักมาก
model physique ก็คือ
อืม
ผู้หญิงที่มีกล้ามสวยเฉยๆไม่ได้แบบไปถึงขั้นนู้น
โอเค ใช่อย่างเงี้ยดีแล้วนะอย่าไปอย่าไปเยอะมาก
<laughs> โอ้ยเพาะกายคงคงไม่มีสามีค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้มีสามีไหม
<laughs> นี่หาไม่ได้เลยค่ะ
ต้องมีการเตรียมตัวหรืออ่าการอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายใจรักแล้วก็
เออเออ
ต้องออกกำลังกายหนักมาก หนักมากหนักถึงให้ขนาดไหนเหมือนแบบ
ใช่
บางทีอุ้มออกกำลังกายผู้ชายอย่างเดียวพูดว่าอุ้มเล่นหนักกว่าผู้ชายอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนักมากแล้วก็
เออ
เรื่องอาหารก็คือต้องต้องควบคุมอาหารต้องกินอาหารมีประโยชน์ อันเนี้ยคือสำคัญมาก
เออเออเออ
<laughs> ทรมานมากเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างอย่างกีฬาอื่นเนี่ยเรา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 เล่นเราเราเราสามารถกินของที่เราอยากกินได้แต่อันเนี้ยคือมันมันมันท้าทายและมันยากที่สุดเลยก็คือเราออกกำลังกายหนักแต่เราไม่สามารถกินของที่เราอยากกินได้เราต้องกินอย่างเงี้ยกินไก่กินปลากินผัก
ถูก พี่หนึ่งวรกรพี่หนึ่งเป็นอ่าทีมชาติของเมืองไทยด้วยใช่ไหมพี่
ครับผมใช่ครับ
เหรอแล้วได้แชมป์อะไรบ้างอะพี่
ก็เคยได้แชมป์มิสเตอร์ไทยแลนด์สามสมัยนะครับติดกันได้แชมป์เอเชีย
อืมมิสเตอร์ไทยแลนด์แชมป์เอเชีย
อ่าที่สองของโลก
ที่สองของโลกเลยเหรอ
ครับผม
ว้าวที่สองของโลกเลย
ครับผม
แล้วตอนนี้พี่ก็เป็นเทรนเนอร์ให้กับอุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมครับ
เหรอแล้วรู้จักกับอุ้มได้ไง
ก็เคยเห็นน้องเขาในฟิตเนสนะครับตอนนั้นผมก็
อืมอืม
เล่นอยู่ในฟิตเนสที่หนึ่งแล้วก็เห็นน้องเขามาเล่นด้วยนะครับมาเล่นฟิตเนสอยู่แล้วก็เห็นว่าหน่วยก้าน
อืม
ดีเป็นคนที่ดูรูปร่าง genetic ดีมีกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังหา
ครับผมอ่า
นักกีฬาผู้หญิงหน้าใหม่เข้าทีมด้วย
อืมอืมอืม โอ้พี่เป็นคนที่ชวนเขามา
ใช่แล้วครับผม
เองโอเคแล้วนั่นคือ
ครับผม จุดเริ่ม
อ่าได้รู้จักเขาครั้งแรก
ใช่ครับผม
แล้วเขา train ยากไหม
ตอนแรกตอนแรกนะตอนตอนแรกก็อาจจะดูแบบ เขาเรียกครับยังน้องเขายังไม่เคยเล่น weight จริงจังใช่ไหมครับก็อาจจะ
อืมอืม
อ่าดูงองแงงบ้างนะครับแต่
ครับครับครับ
เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วก็ รู้สึกว่า เป็นโปรขึ้นแล้วก็
อืม
ก็มีระเบียบวินัย
เออ
นะครับมากขึ้น
ครับผมระเบียบวินัยนี่หมายความว่าไงพี่
ครับผม ก็เชื่อฟังในสิ่งที่เราบอกนะครับทั้งเรื่องการ
ต้องทำไงบ้าง อือฮึ
train เรื่องเกี่ยวกับการทานอาหาร เพราะว่า
นั่นคือสำคัญมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างเราเล่นเพาะกายนะครับหรือเล่นกล้ามเนี่ย เวลากล้ามจะใหญ่จริงอ่ะมันใหญ่ที่ครัว
มันใหญ่ที่เลยนะพี่
ที่ครัว
ที่ครัวโอเค
ใช่ มัน
<laughs> อาหาร
ใช่อาหารสำคัญที่สุดนะครับการเล่นก็เป็นส่วนสำคัญแต่อาหารสำคัญไม่แพ้กันครับผม
อือฮะ อืมอืม ครับผม อ๋อว้าวอันนี้ก็สำคัญมากเลยกว่าที่กล้ามจะออกเนี่ยมันยากไหมอะยากกว่าผู้ชายถูกไหม
ยากกว่ามากครับเพราะว่าในเรื่องของ
อืม
ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เป็นฮอร์โมนในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยผู้หญิงจะมีน้อยกว่าผู้ชายเยอะ
ครับผม อืมอืมอืมแล้วสำหรับผู้หญิงที่จะให้กล้ามสวยอย่างน้องเขาแล้วก็มันเกี่ยวกับอาหาร
ครับผมใช่ครับ
ด้วย ต้องเสริมอะไรเข้าไป
ก็จะมีแบบพวกเสริมเป็นพวกโปรตีน
อืมอืม
นะครับโปรตีน ก็นอกจากอาหารหลักที่มีวันหนึ่งผมให้น้องกินวันละห้ามื้ออยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
นะครับ เป็นเนื้อ
ห้ามือนี่เยอะมาก
<laughs> เยอะมากแต่ก็คือแบบอาจจะมี limit ของของคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณมื้อละอ่าเป็นข้าวนะครับเป็นจำนวนข้าวมื้อละร้อยกรัม
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็เป็นพวกเนื้อสัตว์
ครับผม
มื้อละร้อยห้าสิบกรัมอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีพวกโปรตีนเสริมเป็นอ่าสองมื้อมื้อละสามสิบกรัม
อ๋อ ครับผมโปรตีนเสริมนี่หมายความว่าพวก
ประมาณ
shake อะไรเงี้ยครับ
พวกเช็คใช่ครับผม
อ๋อนั่นก็สำคัญด้วย
สำคัญครับ
นั่นคือเป็นสูตรของการที่จะให้กล้ามขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแต่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่โครงสร้างด้วยว่าอ่าอย่าง
อืม ครับผม
น้ำน้ำหนักขนาดนี้สูงขนาดนี้จะกินประมาณไหน นะครับเพราะว่าคนเราร่างกายคนเรา
อ๋อ
ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันสารอาหารที่ได้รับก็ไม่เท่ากันด้วย
ครับ อ๋อโอเคครับ แล้วตอนนี้อยู่เป็นโค้ชเองหรือยังแบบว่าเป็นอ่าเป็นเทรนเนอร์มั้งไหมอยู่จะเป็นเทรนเนอร์มั้งไหม
อ๋อ ก็ก็ตอนนี้เพิ่งเพิ่งรับเพิ่งรับ train นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนถามมาเยอะถามมาเยอะมากอยากให้ train แต่ว่าอุ้มอ่ะ
อืม
ก็คือยังแบบมีแมตช์แข่งตลอดก็ยังไม่มีเวลาไป train ให้อะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วไอเอ่อ
ตอนนี้ก็
train ใน you train เป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงหรือจะมา train เป็นผู้ชาย
ก็ส่วนมากที่ที่ที่มาก็ที่ถามก็ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง
อืมอืมนะเขาก็เออเพราะว่า
ผู้ชายผู้ชายก็มี
เราเห็นเทรนเนอร์ผู้หญิงน้อยมากเลยที่เมืองไทยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
มีใช่ใช่น้อยค่ะมีมีแต่น้อย
ที่ ก็มีนะก็เคยมีเออน้อยมากก่อนแข่งจริงก็เปล่าที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ห้ามกินน้ำเลยสักสองสามวันอะไรเงี้ย
อืม
จะทนไหวเหรอ
ก็ตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่กินน้ำสองวันตายพอดีอะไรเงี้ยแต่ก็ก็อยู่ได้นะก็คือแบบก่อนแข่งก็จะไม่ค่อยออกไปไหน
อืม แค่นี้เราก็น้ำ <laughs> อยากจะกินน้ำแล้ว
<laughs> สองสองวันถ้าก่อนแข่งสองวันก็จะไม่ค่อยออกไปไหนละไม่ไม่ไม่ออกไปเดินก็คืออยู่บ้านอยู่แต่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืมเพราะว่าถ้าออกไปมันก็จะหมดแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จิบน้ำแค่จิบเหมือนแบบจิบอะจิบจริงๆอะ
อืมแล้วต้องทำอะไรก่อนก่อนแข่ง อ่าเริ่มไม่ต้องกินน้ำต้อง diet ถูกแล้ว diet ยังไงบ้าง
ใช่ diet diet ยังไงบ้างก็อย่างก่อนแข่งก็
อืม
มันจะมีวันโหลดโหลด carb ก็คือกินข้าว
ยังไงนะวันอะไรนะ
low carb มันจะมีวัน low carb
low คาร์โบไฮเดรต
load โซเดียมมันจะแบบเป็นตามตารางค่ะ
เอ
load โซเดียมก็คือแบบช่วงนั้นก็จะกินเกลือกินเค็มหน่อยเพื่อให้ให้ ให้ร่างกายมันดูดน้ำไปเยอะแล้วพอวันที่เราจะตัดน้ำเนี่ย
เออเออ เออ อืม
น้ำมันจะออกหมดเลยมันก็เลยตัวก็จะแห้งอะไรเงี้ย
ว้าว
มันมีแบบหลายอย่างมากอย่างก่อนแข่งก็กินข้าวกับไก่อะไรเงี้ย
เออแล้วมีวิธีเฮ้ยอดยังไงแบบเอาเอาตรงไหนมาเอาตรงไหนมา
กีฬานี้มันเป็นกีฬาแบบ จิตใจจริงๆค่ะ ก็คือร่างกายด้วยร่างกายต้องแข็งแรงแล้วจิตใจนี่คือสำคัญมากต้องอย่างบางทีไปเดินตลาดเงี้ยเห็นขนมคืออยากกินมากเลยนะแต่แบบ
อืม
ก็ต้องบอกตัวเองอะเพราะมันเหมือนแบบเรามีโกมันเรามีเป้าหมายอยู่ว่าแบบเฮ้ยต้องทำได้ดิทำได้ดิอะไรเงี้ย
เออใช่ เออเพราะผู้หญิงนี่เกี่ยวกับความหวานและของกินเนาะ
อุ้ยพูดแล้วยังอยากกินเลยนะ
ชีสเค้กเนี่ยนะเป็นไง
<laughs> อืม
<laughs> เมื่อวานเราเพิ่งไปกินมาอร่อยดี
<laughs> อย่าสิ
<laughs> แล้วมันหงุดหงิดเนี่ยโอเคแล้วยูรู้สึกแบบเฮ้ยท้อไม่ไม่เล่นดีกว่าเลิกดีกว่าอยากจะหุ่นสวยกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมฮะ
จะเปิด
อะไรเงี้ยเคยไหม
ท้อมีท้อมีค่ะแต่ว่าแบบเลิกเล่นน่ะไม่เคยคิดเลย
อืมท้อนี่ท้อขนาดไหนยังไงอะไรยังไง
อืม เคยเล่นเล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบวิ่งวิ่งไปอ้วกเลยอะเหมือนแบบเหมือนเราซ้อมหนักมากเออวิ่งไปอ้วกก็คือแอบแบบน้ำตาไหลนะว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้อง
อืมอืม
ทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราต้องทรมานขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่พอนึกถึงเป้าหมายอะ ที่เราต้องการจะไปให้ถึงอะมันก็เลยแบบบอกตัวเองว่าเฮ้ยสู้ดีอะไรเงี้ยมีอีกตั้งหลายคนที่เขาแย่กว่าเรานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบพอมาอุ้มเริ่มมาทำอันเนี้ยก็คือแบบเริ่มมีคนรู้จักเริ่มมีคนมาติดตามเริ่มมีคนแบบเฮ้ยเนี่ยเป็นไอดอลนะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยท้อไม่ได้
อืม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 
<laughs> หลายๆคนที่เขาติดตามเราอยู่แบบบางทีแบบดราม่าไปใน Facebook อย่างเงี้ยทุกคนก็จะดราม่าตามเราแบบเขาก็นอยตามเราว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบพี่อุ้มเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยเลิกดราม่า
แล้วอยากจะไปในแมตช์ที่แบบว่า ไปรวมประเทศอื่นๆบ้างมา
<laughs> อยากก็คือฝันนะ
เออเออนั่นก็คือความมุ่งมั่นที่จะไป
<laughs> ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าสิ้นปีมันจะมี
ใช่ไหม
World World แชมป์โลกแข่งแชมป์โลกที่เมืองไทยเลยอะค่ะสิ้นปีนี้
อ๋อโอเค
เมืองไทยเป็นเจ้าภาพ
สิ้นปีนี้ก็ประมาณธันวาอะไรประมาณนะ
ใช่ประมาณพฤศจิธันวา
เอออย่าไปเชียร์เอาทีมงานไปเชียร์นะเอาเรายังไม่ติดนะ
ยังไม่ติดเลยอะทีมชาติอะ <laughs> ใช่
อ๋อต้องเป็นทีมชาติก่อน อ๋อเอ้ยสู้สู้สู้เดี๋ยวเราเอาใจช่วยนะ
<laughs> ค่ะ
อันนั้นก็เป็นหนึ่งอันหนึ่งที่ you ชอบแล้ว dancer dancer เสร็จมาเป็น pole dance pole dance เสร็จแล้วก็มาเป็นอ่าอะไรนะ model physique ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ปุ๊บอยู่ดีเอ๊ะเป็นดีเจ
<laughs> <laughs> ผมนี่งง <laughs> ก็อย่างดีเจเนี่ยก็คืออุ้มร่วมงานกับกับพี่ไวตามินเออะค่ะพี่
เออ มายังไง วิตามินเออ่ะ
ใช่ก็คือเป็นแดนเซอร์ให้พี่
อ๋อเออเรารู้จักรู้จักอ่าอ่า
เป็นแดนเซอร์ให้พี่พี่เอตลอด
อืมอืม
แล้ว พี่เอเขาคงเห็นความมุ่งมั่นของอุ้มมั้งคะว่าอุ้มเป็นคนทำอะไรแล้วแบบเหมือนทำจริงอะไรอย่างนี้แบบเฮ้ยอยู่ดีอุ้มไปทำอันนี้เฮ้ยดีอุ้มไปโผล่อันนี้อะไรเงี้ย
เออเออจริง
เขาก็เลยเหมือนแบบ เออพี่เอก็เลยเหมือนแบบว่าเอออุ้มมาเรียนไหมมาลองมาเรียนไหมแล้วก็ลองแบบลองดูไปว่าจะไปรอดไหมเพราะว่าเขาเหมือนอยากจะแบบว่าให้ให้วงการดีเจมัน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 กระเตื้องกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออด้วยด้วยความที่เราเป็นแดนเซอร์อยู่น่าจะง่ายกว่าง่ายกว่าคนธรรมดาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม เออเออแนวไหนที่อยู่ดีเจอะ
จริงๆแล้วอุ้มเป็นคนชอบแบบ อาร์ แอนด์ บี ชอบแบบ Deep House ชอบฟังเพลงช้าๆอุ้มจะไม่ชอบเพลงเร็ว
เออ ไม่ชอบฮิปฮอปเหรอ
แต่ ฮะ
ชอบฮิปฮอปไหม
ชอบฮิปฮอปใช่อุ้มชอบแต่แต่พอไปเรียนส่วนมากตอนนี้ก็ก็เออ
<laughs> ลืมได้ไงเนี่ย
ฮิปฮอปนี่คือในสายเลือดเลยค่ะ
<laughs>
ใช่ใช่แล้วก็คือแบบแต่ตอนนี้กระแสมัน อี ดี เอ็ม มันมาแรงไงก็เลย
ถูกต้องใช่ใช่
ถามว่าปลื้มไหมแนวเพลงนี้ก็ก็ได้นะแต่มันไม่ไม่ใช่สไตล์
อืมอืม แล้วไปเอ่อเรียนมานานยังดีเจ
ประมาณเดือนกว่า
เหรอเรียนที่ไหนอะ
ที่โรงเรียนของพี่เอค่ะ
โอเคก็ถือว่ายูเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยแล้วก็มีความมั่นใจ แล้วอย่างนี้นี่เคยแบบมีแบบว่าเอ่อผู้ชายเข้ามาจีบว่ามีแฟนบ้างไหม
มีไหมมีก็มีนะคะแต่ว่าไม่เยอะ
เหรอ
เพราะคนที่จะเข้ามาจีบเขาก็ต้องเหมือนแบบก็ต้องมั่นใจในตัวเขาระดับหนึ่งอะเพราะว่าเห็นเราแบบ เป็นผู้หญิงส่วนมากนะคนจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดูแลยากอย่างบางคนแบบเฮ้ยแข็งแรงกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะเหมือนไม่กล้าจีบน้อยนะคนมาจีบน้อยอะค่ะ
เออเออ แล้วตอนนี้มีแฟนไหม
ตอนนี้มีแฟนไหม
<laughs>
<laughs> ก็มีคนคุยคุยแต่ว่าก็ ยังไม่ได้แบบอะไรอย่างนี้
เออสวยเลือกได้
ไม่ได้เลือกได้ไม่มีให้เลือก
<laughs>
<laughs> เลือกเยอะไงอยู่คนเดียวเลย
เอออะไรคือจุดสุดยอดของตรงนั้นอยู่จะไปถึงตรงไหน
ของดีเจหรือว่า
อืมของดีเจและของทั้งหมดเลยอะที่อยู่ทำมา
ก็คงตอนนี้ก็ความความความหวังก็คือแบบ อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็อยากไปแข่ง World อยากไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนดีเจเนี่ยก็ ก็ก็หวังว่าจะไปไปได้ไกลกว่านี้อยากจะแบบ
อืมอืมอืม
เพราะว่าดีเจในเมืองดีเจผู้หญิงในเมืองไทยก็มีมีเยอะแต่ว่า
ใช่ใช่
ที่แบบจะสร้างชื่อเสียงจริงๆแบบว่าให้มันไปถึงระดับ เอเชียหรือระดับโลกเนี่ยยังยังไม่มีเนาะ
อืมแต่ไม่เป็นไรถ้าเรื่องดีเจเดี๋ยวเราช่วย อาจจะไปอยู่ในทีมของบูด้าก็ได้
<laughs> ค่ะ
นะ
<laughs> ก็สำหรับคนที่ที่เหมือนแบบอยากจะมาลองมาเป็นนักกีฬาเหมือนอุ้มนะคะอย่างแรกเลยก็ต้องคือเรื่องจิตใจสำคัญมากคือต้องเป็นคนที่ จิตใจเข้มแข็ง แล้วก็ ต้องเชื่อเนี่ยถูกต้องค่ะต้องต้องเชื่อก่อนเลยว่าตัวเองทำได้แบบไม่ใช่ว่าแบบพอจะเริ่มทำเฮ้ยไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้หรอกอดอาหารไม่ได้เฮ้ยออกกำลังกายไม่ไหวอะไรเงี้ยคือส่วนมากเพราะว่ามีคนมาถามอุ้มเยอะมากว่าแบบอุ้ยทำไงอยากได้หุ่นอย่างนี้แต่ถึงเวลาจริงๆโอ๊ยไม่เอาอ่ะเหนื่อยโอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่กินอย่างนี้แล้วจะได้ได้ยังไงถูกปะคะเออก็เลยเหมือนว่า
<laughs> เออเออ
ต้องเชื่อก่อนแล้วก็ให้ มีมีจุดมุ่งหมายหรือไม่ก็มีไอดอลแบบสักคนหนึ่งให้เราแบบเรามองเขาแล้วเราอยากเป็นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อืมอืม แล้วโอเคตอนนี้ยูก็ถือว่าเป็นเทรนเนอร์ได้
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติใครอยากจะมาเป็นอ่าเป็นมา train กับ you อ่ะมาเจออยู่ได้ที่ไหนแล้วก็มาติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ก็ติดเจออันนี้มาเจออุ้มที่นี่ก็ได้ค่ะมาสลับจิมอ่าหรือไม่ก็ฟิตเนสเซเว่นตรง ซอยรัชดาซอยเจ็ดมาสลับจิมนี่รัชดาซอยสิบแปดค่ะ
Facebook ได้ไหม
Facebook อ่าชื่ออะไรนะ
<laughs> ไอ จีก็ได้
เยอะไปหมด Facebook กรภัทรอุ้มกรภัทรอุ้มมี่เอ๊ะ
อืม
ใช่เอ๊ะใช่ไหม
อ้าวเอ้ยงงไงเนี่ย
ของตัวเองปะเนี่ย
นี่กินข้าวมาเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้ทีหลังก็ได้
เออเออเดี๋ยวให้ทีหลังนะ
นะนะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมติอยากจะอ่าเอาอุ้มไปเป็นดีเจหรือว่าอยากให้มา train กับอุ้มก็ติดต่อมาทางนี้นะครับ <laughs> นะ
ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคน บนโลกใบนี้ล้วนแต่มีความฝัน ฝันที่จะร่ำรวย ฝันที่จะประสบความสำเร็จ ฝันที่จะมีความสุขในชีวิต และเราก็มีความฝันที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับเส้นทางที่เราเลือกเดิน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความฝัน คือการยึดมั่น และแน่วแน่ในความฝันนั้น ได้ไปถึงจุด ที่สูงสุดจนถึงปลายทาง เหมือนกับอุ้ม อุทิศเวลาสละความสุขเพียงชั่วคราว เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มีความหมายมากกว่านั้น และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆที่ผมได้มีโอกาสมานั่งคุยกับเธอ
แต่บนเส้นทางของความเชื่อ ยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่รอให้ผมออกไปค้นหา และนำเรื่องราวของพวกเขามาถ่ายทอด เพื่อตอกย้ำความเชื่อ มีพลังมากเพียงพอที่จะพาเราไปสู่ปลายทางที่เกินกว่าจินตนาการของเราได้ ขอเพียงแค่เรา believe it
Believe it. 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 Believe it.